การกลับมาของฉลามชล ชลบุรี เอฟซี ในเลกที่ 2 หลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาทีมดังจากโซนตะวันออกอย่างชลบุรี เอฟซี ได้ตกชั้นลงมาเล่นในไทยลีก 2 ทำให้สโมสรได้มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตำแหน่งผู้จัดการทีมรวมทั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเพื่อเป้าหมายเดียวของทีมคือการกลับคืนสู่ไทยลีก 1 ภายใน1ฤดูกาล ในเลกแรกภายใต้การคุมทัพของอดีตผู้เล่นระดับตำนานของทีมอย่างโค้ชกบพิภพอ่อนโมซึ่งในช่วงแรกก็ยังเกาะอยู่ในกลุ่มหัวตารางแต่หลังจากนั้นผลงานก็ค่อยๆตกลงทำให้โค้ชกบตัดสินใจลาออก ทำให้ตำนานอดีตผู้รักษาประตูของทีมอย่างซุปเปอร์ตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลที่ดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมเข้ามารักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนจนจบเลกแรกและเมื่อจบเลกแรกทัพฉลามชลก็ได้ตั้งหลักกันใหม่โดยได้แต่งตั้งโค้ชมากประสบการณ์อย่างโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเข้ามาคุมทัพเพื่อสู้ศึกในเลกที่ 2 รวมทั้งเสริมผู้เล่นมากถึง10ราย เริ่มจากคนแรกที่มีดีกรีเป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยอย่าง AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนจากเกษตรศาสตร์ FC ที่ยิงไป 11 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 16 นัดในเลกแรกซึ่งด้วยวัย 33 ปีที่เต็มไปด้วยประสบการณ์เชื่อว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่จะทำให้ชลบุรีกลับคืนสู่ไทยลีก 1 คนที่ 2 และ 3 ที่ได้ยืมตัวมาจาก PT ประจวบ FC อย่างปฐมชัยเสือสกุลที่เป็นกองกลางจอมเก๋ารวมทั้งแบ็คขวาอย่างธนาเศรษฐ์สุจริตที่เป็นผลผลิตของชลบุรี เอฟซี Academy และคนที่ 4 เป็นตัวลุกบราซิเลียนอย่างวันเดอร์หลุยที่เพิ่งแยกทางกับ PT ประจวบ FC ในเลกแรกที่ผ่านมา คนที่ 5 เป็นปีกความเร็วสูงวัย 24 ปีอย่างอภิวัชชูภัยจากสโมสรม.เกษมบัณฑิตที่มีจุดเด่นเรื่องของความเร็วในการวิ่งและการเลี้ยงบอลซึ่งในฤดูกาลนี้เจ้าตัวเป็นกำลังหลักลงสนามให้กับม.เกษมบัณฑิตในไทยลีก 3 ครบทั้ง 10 นัดและยิงไป 3 ประตู คนที่ 6 เป็นชยธรเทพสุวรรณวรกองกลางวัย 24 ปีจากทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่เติบโตกับทีมตั้งแต่อายุ 15 ปีและเป็นกัปตันทีมชุดเยาวชนของแข้งเทพอีกทั้งในฤดูกาล 2020 เคยถูกส่งไปหาประสบการณ์กับ FC โตเกียวด้วยสัญญายืมตัว ต่อมาคนที่ 7 เป็นขวัญเดฮีกองหลังชาวเกาหลีใต้ที่ค้าแข้งอยู่ในลีกบ้านเรานานกว่า 10 ปีโดยเจ้าตัวเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งและเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดี คนที่ 8 เป็นกองกลางตัวเก่งที่ยืมตัวมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดอย่างชาววัดวีรชาติที่เคยผ่านประสบการณ์ในเจลีกกับเซเลโซโอซาก้าอีกทั้งยังเคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีและทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วเชื่อว่าด้วยประสบการณ์และความสามารถของเจ้าตัวอีกทั้งอยู่ในวัย 28 ปี ซึ่งถือว่าเป็นช่วงอายุที่พีคสุดๆในการเล่นฟุตบอล จะมาเป็นกำลังหลักสร้างสรรค์เกมตรงกลางให้กับชลบุรีได้อย่างดีแน่นอน และหากเจ้าตัวได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ชาววัดวีรชาติคนเดิมคนที่ทุกคนตั้งความหวังไว้ ก็น่าจะกลับมาเป็นร่างทองอีกครั้ง คนที่ 9 เป็นดาวดังจากโรงเรียน อัสสัมชัญศรีราชา อย่างต้นตะวันปุณธมุนี ที่เคยอยู่อะคาเดมี่ของชลบุรีมาก่อน คนที่ 10 เป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยจอมเก๋าวัย 36 ปี อย่างรณชัยรังสิโย ที่ย้ายมาจากโตโกคัตตอมยูไนเต็ดทีมในไทยลีก 3 ซึ่งในเลกแรกที่ผ่านมาเจ้าตัวยิงไปแล้ว 5 ประตู จากการลงสนาม 11 นัด และอีกทั้งได้ลงทะเบียนชื่อของซุปเปอร์ตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุล ผู้รักษาประตูระดับตำนาน ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีม เป็นหนึ่งในผู้เล่นของทีมในการสู้ศึกไทยลีก 2 ในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดยพี่ตีจะสวมเสื้อหมายเลข 99 และเชื่อว่าด้วยความพร้อมของทีมในเลกที่ 2 ประกอบกับพลังหนุนของกองเชียร์ลูกน้ำเค็มทำให้มีโอกาสสูงที่จะเห็นฉลามชลชลบุรี FC กลับขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดในฤดูกาลถัดไป ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ